จัดงานได้อย่างยิ่งใหญ่อลังการแบบสุดๆนะคะสำหรับการประกวดของกองประกวดมิสแกรนด์ราชบุรี 2024 ในรอบขวัญใจของ Monte Carlo ขวัญใจ JIB แล้วก็ขวัญใจ DAVIN นะคะไปเมื่อวันที่ 29 ธันวาคมที่ผ่านมานำโดยคุณจินตชาบุนนาคนะคะ Provincial Director ประจำจังหวัดราชบุรีประจำปี 2024 และผู้บริหารบริษัท Monte Carlo service จำกัดนะคะเข้าร่วมงาน และสาวงามผู้ที่สามารถคว้ารางวัลพิเศษไปครอบครองนะคะคือ MGRBR 04 นะคะน้ำฝนอลินพัฒน์รับรางวัลขวัญใจ Monte Carlo MGRBR 10 นะคะแป้งล่ำวรวลานรับรางวัลขวัญใจ JIB MGRBR 08 นะคะสนุกนาถยา รับรางวัลขวัญใจ DAVIN และ MGRBR 06 นะคะเบลธัญธรรับรางวัลชุดว่ายน้ำสวยงาม โดยทั้ง 4 คนนะคะจะได้รับรางวัลเงินสดคนละ 10,000 บาทอีกด้วยนั่นเองค่ะ
วันนี้ก็สนุกมากนะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จกับทุกๆอย่างนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเหมือนเดิมนะครับพี่ๆนักข่าวทุกท่าน แล้วก็ขอบคุณน้องๆนะครับ ทุกท่านเลย วันนี้ก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี แล้วก็ ทำกิจกรรมได้ตรงตามที่เราคาดหวังกันไว้ครับผม จริงๆแล้วเนี่ยวันนี้ รางวัล4รางวัลเนี่ยก็จะเป็นของสปอนเซอร์ซะ3รางวัลนะครับ ก็ น่าจะตรงใจของสปอนเซอร์ของทุกๆท่านครับผม แล้วก็ น้องๆทั้ง4คนก็มีจุดเด่นในเรื่องของการที่เขาทำให้ตัวเขาได้รับรางวัลต่างๆในวันนี้ครับ
สวัสดีค่ะ น้ำฝนอาริลพัฒน์ศรีสิริรังสีมาคุณนะคะ วันนี้ก็คือแบบหนูไม่คิดว่าหนูจะได้จริงๆ แล้วหนูก็รู้สึกว่าหนูทำมันออกมาได้เต็มที่ แล้วหนูก็รู้สึกว่า หนูสมควรที่จะได้รับรางวัลนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ รางวัลที่หนูได้รับนะคะก็คือรางวัลขวัญใจ Monte Carlo ก็คือสถานที่แห่งนี้ค่ะ หนูเชื่อว่าทุกคนเห็นศักยภาพหนูค่ะ ก็เลยได้รับรางวัลนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะนุกนาตยานะคะ ก็ดีใจนะคะที่ได้รับตำแหน่งนี้ แล้วก็ขวัญใจกบินก็ ดีใจที่ได้รับรางวัลนี้เหมือนกันค่ะ เพราะว่าก็ไม่คิดเหมือนกันว่าตัวเองจะได้รางวัลนี้เพราะว่าก็ทำเต็มที่เหมือนกันค่ะวันนี้
ค่ะ สวัสดีค่ะ เบลธัญธรธัญจิราธนวัฒน์ค่ะ 06 ค่ะ ก็ดีใจมาก ๆ ค่ะ กับรางวัล Best in Swimsuit ค่ะ
สวัสดีค่ะ แป้งร่ำวรวราลินหาสุวรรณนะคะ MGRBR 10 ค่ะ วันนี้แป้งร่ำก็ได้รับรางวัลเป็นขวัญใจ JIB นะคะ ก็ดีใจแล้วก็ขอบพระคุณมาก ๆ เลยค่ะ今天我得了是喜欢的 JIB 的，今天是很多感谢你们呢，还有很多感谢 JIB 的ค่ะ จริงๆดีใจมากๆค่ะ แล้วก็หนูก็หวังว่า final หนูก็จะได้รับรางวัลใหญ่ เช่นกันค่ะ
ก็ เราก็กำลังปรึกษากันอยู่นะครับ ระหว่างตัวเรากับน้องๆนะครับ เพราะเราต้องทำงานร่วมกันนะครับ ก็ที่ผ่านมาก็ เราก็มีการได้พูดคุยแล้วก็มีการซักซ้อมอะไรกันหลาย ๆ อย่าง อย่างเช่น VTR อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ที่เราทำมาวันนี้เนี่ยก็หวังว่า จากนี้ไปมันเหลืออีกไม่กี่วันนะครับ ว่าพวกเราคงจะร่วมงานกันด้วยดี แล้วก็ทำให้ทุกอย่างไปตรงตามเป้า นะครับของทุกท่านครับขอฝาก พี่ๆนักข่าวทุกๆท่านนะครับแฟนคลับทั้ง ทางออนไลน์ทั้งทางราชบุรีนะครับ แล้วก็แฟนคลับตัวจริงนะครับ เราพบกันอีกครั้งหนึ่งครั้งสุดท้ายเนี่ย final เนี่ยวันที่ 18 มกราคมนะครับ